เจ็ดแม่วันนี้ผมป้านี่มาผมป้าปืนมาเจ็ดแม่ได้รู้เรื่องกับผมมันผมบอกไว้เออต้นว่าปรือกูตามคำเดียวว่ามึงรับผิดชอบไหมนี่ มึงว่าปรือกันแน่จริงให้กูเข้ามาเอาเจ็ดแม่พบกันกูมึงวันนี้ครับผมแอดทาเลนนะผมตามสืบจนพบแล้ว ว่าไอ้บ้านแต่ว่ามันจนมาผมตาจูดอันนะอยู่ไหนวันนี้ผมไปหามันถึงบ้านเลยผมไปตามมันเลยนะผมเจิบแล้วผมตามก็แล้วแล้วก็ตามจนแน่นอนแล้วรู้แล้วว่าบ้านมันอยู่ไหนไปตามมันเลยว่ามันจะเอาเปลือกับผมจอยต้องจนมาผมเหยียดแม่พอจนแล้วนี่นะมาเราขึ้นต้นดำผมยอมรับว่าผิดแต่จนแล้วเหยียดแม่มาเลยถ้าคิดก็อย่างดีเดี๋ยวเหยียดแม่ผมเก้รถไปบ้านมันก่อนตอนนี้ผมก็เก้ออกมาได้กลุ่มทางเลยนะอย่างไม่ไกลเลยถึงบ้านมันนะแม่ผมเรียกตามเลยก่อนนะว่ามันเอาเปลือนะผมไม่ยอม นะเนี่ยเนี่ยผมถึงบ้านมันแล้วอันนะผมไม่แหล่บ้านมัน เนี่ยผมถึงบ้านมันแล้วนะ เวียนแหล่ก่อนเลย นะแม่เวียนแหล่ก่อนกูไม่ก้าวก่อนเดี๋ยวเรียกมันเละดิ ผีครับ เละตามสี่วันที่แล้ววันผีเก้รถจนมาผมผีจำได้ไหม ที่ผีจนหน้าบ้านนั้น ตึงมาผมตาจูดเลย แล้วใจผีไม่จอดเละตะกิดอ่ะ ผีว่าผมมาตำปลือผมมาเรียกความยุติธรรมมากับมาผมผีพอมาตามจูดผีเข้าใจไหมพอตามันจูดตึงคือมาผมขึ้นต้นดำก็จริงผีผมยอมรับนะว่ามาผมขึ้นต้นดำมาผมผิดนะแต่รถผีก็ไม่ได้เสียหายเลยแต่ว่าแทนที่ผีลงมาเล่ตะกิดก็ยังดีแต่นี่ผีไม่ลงเล่เลยผมไม่ได้มาหาเรื่องแต่ถ้าว่าผีไม่รับผิดชอบไปผม วันนี้น่าจะมีเรื่องผีเออผมไม่เข้าไปยังไงก่อนเกตบานตึนผีว่าปรือ อะไรนะ ผีว่าผีไม่รับผิดชอบ ไม่รับผิดชอบไม่ได้ผีผีต้องรับผิดชอบให้ผมกันผีไม่รับผิดชอบผมบุกรุกก้าวไปในบ้านผีเอาที่ผมไม่เกี่ยวตำใจกดมงกดไม้ผมไม่เกี่ยวเพราะมาผมมันก็มีชีวิตผีต้นอย่ามาแลกยาบกับผมผมไม่จบต้นจนมาผมทีหนึ่งแล้วนะต้นยังมาแลกยาบเลยไม่ได้ผมไม่ยอม ต้นอย่าจีหน้า โอ้เหยียดแม่ จีหน้าต้นมาคุยกับผมตรงนี้มาต้นก้าวมาต้นก้าวมาเหยียดแม่อย่ายอบอยู่ข้างล่างแม่ต้นอ้อมา ต้นอย่ายอบอยู่ที่เหยียดแม่กันแน่จริงต้นอย่ายอบกูคนจริงนี่กูก้าวมาถึงบ้านผมตามคำหนึ่งว่าต้นนี่รับผิดชอบไม่รับผิดชอบ เหยียดแม่วันนี้ผมป้านี่มาผมป้าปืนมาเหยียดแม่ได้รู้เรื่องกับผมมันผมบอกไว้เออต้นว่าปรือกูตามคำเดียวว่ามึงรับผิดชอบไหมนี่ มึงว่าปรือกันแน่จริงให้กูเข้ามาเอาเหยียดแม่พบกันกูมึงแม่ผมไปเลยคุณ กูไปเลยแม่อีกที เหยียดแม่อย่าวิ่ง มึงอย่าวิ่งที่เหยียดแม่กันแน่จริง เออมึงอย่าวิ่ง แม่ กูไปเลยเหยียดแม่กันแน่จริงมึงอย่าวิ่ง เหยียดแม่ได้เลย เหยียดแม่ห้าไม่ปบแล้วอยู่ป่านู่น เหยียดแม่เล่น หยุดเหยียดแม่ กูบอกหยุด แม่ ไปต่างแม่เลย เหยียดแม่เล่น เหยียดแม่ อุบาทจริงนี่แหละคนกันแน่จริงออกมาคุยกันเลยนี่เหยียดแม่ กูป่าปืนมากันวันนี้ แม่น้องคาดอะไรกับกูกูบอกไว้จนมากูอย่าเก้ป้าหน้าบ้านกูเหยียดแม่กับมึงไม่รับผิดชอบมันกูไม่จนเหยียดแม่ ต่ำใจโยกดได้มาแลกกับกูเว้ยผมว่ากูมันก็มีหัวใจตากลับกันนะเหยียดแม่ ถ้ากูจนมามึงแบบนั้นนะ มึงรับผิดชอบไปกูไม่กูว่าไม่เหยียดแม่ จักหนัดไม่เหยียดแม่จักหนัดไม่ยิงเหยียดแม่ บูไปตา เหยียดแม่เออน้องกาดอะไรกับกู อุบาทจริงคน มึงไปฟ้องเลยกูไม่กลัวเหยียดแม่กูไม่กลัว มึงหยุดแม่หยุด แม่ ไม่หยุด ไม่หยุดกูไปเลยกูไม่เลย เหยียดแม่ไปต่างนี้แล้ว หยุดเหยียดแม่ อุบาทจริง เหยียดแม่เหยียดมัน มึงไปฟ้องตาแต่มึงฟ้องไงเหยียดแม่ได้ปบกันแน่กับกูกูไม่ได้มาเรียกการใช่แต่กูมาทวงความยุติธรรมง้อหมายกูตักอาปันตาแล้วจบเรื่องนี้แต่ถ้าว่ามึงไปเล่นกฎมงกฎหมายกับกูมึงปบกันแน่กับกูกูว่าไม่ใช่ยาใจความรุนแรงมึงจำรู้หน้ากูวายกูแอตตาเล่นเหยียดแม่มึงอยากกูเล่นหน้านะตีนี้ ปบกันแน่มึงกับกูไม่จบเหยียดแม่เออยังมีต่อเลย กูกลับก่อนเหยียดแม่ ปะดีนักมึงมาเหยียดแม่ ปะดีนี่คนเหยียดแม่ ปอรอก็จริง เหยียดแม่ใจอันมึงไปควงเลยเหยียดแม่ มาเหยียดมัน